สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับพบกับ MI Sport กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอาเช่นเคยนะครับวันนี้มาพูดคุยในประเด็นข่าวสารวงการกีฬาช่วงนี้ก็ต้องกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแหละครับผลงานของนักกีฬาไทยก็ยังถือว่าได้ลุ้นเหรียญรางวัลอีกหลายคนนะครับแต่วันนี้จะพูดถึงดราม่าในโลกโซเชียลครับกับชุดแข่งของทีมชาติไทยในกีฬาแบดมินตันวันนี้ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเราตื่นเช้ามาในวันหยุดอันสดใสนะครับ ช่วง เก้าโมงกว่าๆก็มาลุ้นน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ครับ ลงแข่งขันในแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในประเภทแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับ น้องเมย์ของเราก็แซงเอาชนะโซนีเซียจากมาเลเซียไปได้ครับ สองต่อหนึ่ง เกมแฟนกีฬาชาวไทยก็ยิ้มกันแหละครับกับชัยชนะนัดนี้ของน้องเมย์แต่ระหว่างเกมผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็หงุดหงิดแทนน้องเมย์นะครับที่เห็นนักกีฬาแบดมินตันมือหนึ่งของไทยเนี่ยต้องคอยถกแขนเสื้อขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับตีจบไปหนึ่งแต้มก็ต้องถกแขนเสื้ออีกหนึ่งครั้งทำวนอย่างนี้หลายรอบนะครับจนแฟนกีฬาเข้ามาพูดคุยเข้ามาทวีตกันยกใหญ่นะครับใน Twitter แฮชแท็กของน้องเมย์เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งนะครับของบ้านเราในช่วงกลางวันฟีดข้อมูลนะครับนอกจากจะแสดงความยินดีกับน้องเมย์แล้วหลายคนยังบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดแข่งขันของน้องเมย์ไม่ค่อยเหมาะสมเอาซะเลยครับหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ออกชุดให้มันสอดคล้องกับแต่ละประเภทกีฬาครับอย่างชุดแบดมินตันเนี่ยน่าจะออกแบบให้มีแขนเสื้อที่รัดรูปเข้าหน่อยแล้วก็สั้นขึ้นไปอีกนิดนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ติดขัดครับเวลาเงื้อมือไปตบเงื้อมือไปงัดลูกมานะครับแบบนี้และแม้จะเป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ช่วยให้นักกีฬาสามารถรีดศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดชุดแข่งขันนั้นเหมาะสมผมให้ดูตัวอย่างคอมเมนต์แล้วกันครับในโลก Twitter เอาคนแรกก่อนนะครับทานโทษนะคะเสื้อมีดีกว่านี้ไหมวันนี้ดูไทยสองคู่หงุดหงิดทั้งสองคู่เลยเสื้อไม่กระชับเหงื่อไม่กระชับสงสารนักกีฬาคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเสื้อผ้านักกีฬาออกแบบโดยใช้ made to order ได้ไหมฟิตตามรูปร่างวิเคราะห์วิจัยกันไปเลยไม่ใช่ให้เสื้อผ้าลุ่มล่ามแบบนี้และคอมเมนต์สุดท้ายที่ผมยกมาให้ดูก็คือบอกว่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้ขอให้มีไซส์เล็กกว่านี้ได้ไหมสักไซส์สองไซส์ก็ยังดีนี่คือตัวอย่างความคิดเห็นของแฟนกีฬาพี่น้องชาวไทยครับที่มีต่อชุดแข่งขันของนักกีฬาไทยที่คอมเมนต์คุยกันในประเภทแบดมินตันนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แบดมินตันนะครับเทเบิลเทนนิสของน้องหญิงสุธาสินีเศวตบุตรนะครับนักกีฬาเทเบิลเทนนิสหญิงที่สร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้เป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหากับชุดการแข่งขันนะครับกีฬาชนิดนี้โอ้โหคุณลองนึกดูนะคุณต้องใช้สมาธิอาศัยความแม่นยำในการโต้ตอบลูกครับเด้งไปเด้งมาปฏิกิริยาตอบสนองต้องฉับพลันนะครับในการตีโต้กับคู่ต่อสู้แต่เราเห็นว่ามีหลายจังหวะนะครับที่น้องหญิงก็ต้องมาถกเสื้อขึ้นมาที่ไหล่เล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกไปครับนั่นคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับชุดแข่งขันของไทยเราลองไปเทียบชุดแข่งขันนักกีฬาแบดมินตันของต่างประเทศนะครับพวกเขามีชุดที่ดูเข้ารูปแล้วก็ดูทะมัดทะแมงมากกว่าครับอย่างคู่แข่งขันจากคู่พี่น้องทีมชาติบัลแกเรียครับที่ พบกับคู่น้องกิฟน้องวิวในประเภทหญิงคู่นะครับแขนเสื้อของเขาดูเข้ารูปมากกว่านะครับแล้วก็นักกีฬาจากสหราชอาณาจักรก็ยิ่งชัดเจนนะครับดูแล้วเขาน่าจะมั่นใจแล้วก็ใส่ชุดตีแข่งขันได้ทะมัดทะแมงมากขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ปัจจัยหลักในการตัดสินผลแพ้ชนะของแต่ละเกมนะครับแต่อย่างที่บอกไปมันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทุกชาติใส่ใจส่วนเสื้อผ้าของนักกีฬาแบดมินตันไทยเวลาไปแข่งขันระดับอาชีพนะครับก็จะมีชุดแล้วก็มีสปอนเซอร์ส่งแล้วก็ให้น้องๆนักกีฬาทุกคนใส่แข่งขันนะครับแต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันออกไปครับกับการสวมใส่อย่างชุดน้องเมย์ที่แข่งขันในระดับอาชีพบางครั้งก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะครับแต่บางครั้งถ้าไม่ใช่แขนกุดก็จะเป็นแขนที่เข้ารูปพอสมควรย้อนกลับไปดูพิธีเปิดการแข่งขันก็มีดราม่าครับชุดทางการของประเทศไทยที่เป็นชุดสูทเบลเซอร์สีเทานะครับแฟนกีฬาบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมชุดเรามันเหมือนกันทุกปีเลยวะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยหรือไงขนาดเอารูปเก่ากับรูปใหม่มาเปรียบเทียบให้เห็นก็ยังมองความแตกต่างไม่ออกนะครับผมมีความเห็นจากนักกีฬาทีมชาติไทยครับในกีฬาประเภทโบว์ลิ่งครับพี่โจยานาพลลาภอาภารัตน์ นักกีฬาโบว์ลิ่งทีมชาติไทยนะครับเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมที่อินชอนนะครับปี สองพันสิบสี่ พี่โจนะโพสต์ใน Facebook ของแกว่าคงเส้นคงวาจริงๆแล้วต้องตัดที่ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะครับผมติดทีมชาติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงตอนนี้คิดว่ามีสูทแบบนี้ประมาณ สามสิบ ตัวแล้วแต่ก็พอเข้าใจครับว่าชุดนี้ครับนอกจากใส่เดินทางในพิธีเปิดและก็พิธีปิดแล้วเรายังเอาไว้ใส่เวลาเข้าทำเนียบครับพบนายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเดินทางไปแข่งขันก็เลยต้องใส่ชุดสูทแบบนี้นะครับโพสต์ของพี่โจน่าจะไขข้อกระจ่างความสงสัยให้กับแฟนกีฬาไทยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการที่เราต้องใส่ชุดสูทสีเทาเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับนั่นก็เพราะบางครั้งบางคราวนักกีฬาทีมชาติไทยเมื่อประสบความสำเร็จไปแข่งขันเสร็จก็ต้องเข้าพบสปอนเซอร์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครับดังนั้นชุดที่พวกเขาใส่ต้องดูเป็นทางการแล้วก็เป็นชุดที่เหมาะสมนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเรามีเวลา airtime ฟรีๆเลยนะครับจากการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีที่จะได้เห็นนักกีฬาไทยกับชุดแบบไทยๆใส่เดินขบวนพาเหรดออกไปขณะพิธีเปิดโอลิมปิกนะครับเราได้เวลา airtime ตอนนั้นครับช่วงนั้นโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อเวลาแต่อย่างใดนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจดจำมากกว่านี้พิธีเปิดโอลิมปิกก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแล้วครับทุกคนน่าจะจำชุดของอิตาลีได้ครับออกแบบโดยแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Emporio Armani นะครับหรือว่าทีมชาติเยอรมันก็ออกแบบโดยผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลกอย่าง Adidas นะครับผมมีข้อความครับข้อความหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับจากเพจของคุณจรนะครับคุณจรเนี่ยเจ้าของเพจจรอ่ะให้ความเห็นไว้น่าสนใจทีเดียวครับเขาบอกว่าจะเป็นไปได้ไหมครับที่แกนสปอร์ตจะจับมือกับพันธมิตรอื่นๆเช่นอาริแบรนด์กีฬาสัญชาติไทยครับที่เป็นผู้นำในเรื่องของการออกแบบจากความนิยมของวัยรุ่นซึ่งก่อนหน้านี้ครับแกนสปอร์ตกับอาลีก็เคยจับมือร่วมกันทำคอลเลกชันในชื่อว่ามิกกี้เมาส์ออกมาแล้วครับหนึ่งครั้ง นี่ก็เป็นความเห็นเล็กๆน้อยๆของคุณจรนะครับสำหรับชุดนั้นนะผมจำได้เลยนะครับตอนที่อาลีออกมาผมเห็นแว็บแรกผมยังอยากได้เลยครับมันสวยบาดใจแล้วก็มันเท่มากเลยครับแต่ตอนนั้นมันซื้อไม่ทันนะครับน่าเสียดายจริงๆเสื้อตัวนั้นนะใส่เที่ยวก็ได้ใส่ออกกำลังกายก็ดีครับและไม่กี่วันก่อนนะครับเจ้าของแบรนด์ที่ออกแบบเสื้อให้นักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งขันในโอลิมปิกครั้งนี้ก็ขอให้แฟนๆได้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นต่อชุดนักกีฬาไทยครับผมเชื่อว่าเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความเห็นของแฟนๆครับยุคนี้สื่อออนไลน์มันมาเร็วไปเร็วครับทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อยู่แล้วยิ่งเราอยู่บ้านในช่วงนี้ครับอยู่บ้านในช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหนก็ได้ลุ้นได้เชียร์นักกีฬาไทยอย่างเต็มที่เราก็ลุ้นทั้งการแข่งขันบางครั้งเราก็สังเกตไปทุกอย่างครับจนกระทั่งถึงชุดการแข่งขันชุดที่นักกีฬาใส่แข่งขันนะครับก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีโลกโซเชียลมันอาจจะยังไม่ครองโลกมากขนาดนี้ครับการสื่อสารไม่ได้แบบว่าพิมพ์ปุ๊บรู้ปั๊บโพสต์ปุ๊บรู้ปั๊บบางความคิดเห็นเห็นแล้วก็ผ่านๆไปครับแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าผู้ผลิตชุดกีฬาของประเทศไทยจะนำความเห็นความเหมาะสมของแต่ละชนิดกีฬาไปออกแบบชุดกันมาใหม่แน่นอนนะครับครั้งนี้ผมเชื่อว่าผู้ผลิตชุดกีฬาของประเทศไทยครับจะนำความคิดเห็นของแฟนๆและก็ความเหมาะสมของแต่ละชนิดกีฬาครับไปออกแบบชุดมาใหม่แน่นอนนะครับซึ่งมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งหน้าที่กรุงปารีสอีกสามปีครับผมเชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยคงต้องรอครับที่จะเห็นการออกแบบลวดลายใหม่ครับถ้าทำถูกใจยอดขายระเบิดแน่นอนนะครับผมคนหนึ่งและถ้ามันถูกใจจริงๆเราก็ต้องซื้อเก็บไว้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube MI Sport ไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับลากันไปก่อนครับลุ้นนักกีฬาไทยให้สนุกสวัสดีครับ